You gotta go and get angry at all of my honesty.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาติดต่ออะไรคะ
มาติดต่อสอบสัมภาษณ์ค่ะ ขออนุญาตค่ะ
นั่งค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แนะนำตัวค่ะ
ขออนุญาตนะคะ ชื่อประกายมาศนาถมทองค่ะ จบปริญญาตรีเอกการจัดการที่มหาวิทยาลัยมหาสารคาม
เคยทำงานมาก่อนหรือเปล่าคะ
เคยทำค่ะ เคยทำงานบริการอยู่ที่ร้านกาแฟแถวๆบ้านค่ะ
ทำไมคุณถึงอยากเลือกที่จะทำตำแหน่งนี้
ก็ชอบในการชงกาแฟรัก รักในการชงมากค่ะ ก็เลยอยากทำ
เคยทำงานนี้มาก่อนไหม
ก็เคยทำแถวๆบ้านมาก่อนค่ะ
แล้วทำไมถึงอยากจะมาร่วมทำงานกับบริษัทกับเราคะ
ก็บริษัทของเราก็มีชื่อเสียงนะคะ ก็เลยอยากมาทำงาน
ทำไมคุณอยากทำงานที่นี่คะ
ก็เห็นเป็นสาขาใหญ่ดีค่ะ แล้วก็เป็นบริษัทที่ใหญ่ ก็เลยอยากมาทำค่ะ
คาดหวังเงินเดือนเท่าไหร่คะ
เงินเดือนที่อยากได้ก็ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นค่ะ
ถ้าได้งานนี้คุณคิดว่าคุณจะทำงานได้นานเท่าไหร่คะ
ก็ทำได้นานจนกว่าจะช่วยพัฒนาองค์กรให้ไปถึงจุดสูงสุด ถึงลูกค้าพอใจที่สุดนะคะ
งั้นเดี๋ยวทางเราจะติดต่อกลับไปนะคะ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
You gotta go and get angry at all of my honesty. You know I try, but I don't do too well with apologies. I hope I don't run out of time, cause someone call a referee. Cause I just